ขอบคุณนะแม่ ขอบขอบคุณนะแม่ที่แม่หนักแน่นขนาดนี้
เห็นไหมแม่มันมันแขวะแม่อีกแล้วเนี่ย
มึงนี่มันเป็นยังไงมันแฝกกูก็แฝกจนกูเจ็บสีข้างหมดแล้ว
แล้ว แล้วแม่
ครับ
สองคน
หน้านะ
นะครับ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เล่นลิเกตั้งแต่ตอนน้องนุ่นมานะคะก็ชาตินี้ทั้งชาตินะคะจะเกาะน้องนุ่นตลอดไปมีอะไรหรือเปล่า
เออ ไปไปไปแกสองคนกลับบ้านไปไป
แม่ ทะเลาะกับมันเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จละ
เวลาที่ฉันทะเลาะกับมันทีไรนะแม่ก็แก้ปัญหาแบบนี้ทุกทีเลยฉันเบื่อเต็มทนแล้วเอางี้กันแล้วกันฉันขอยื่นคำขาดบ้านหลังนี้ถ้าหากว่ามีพี่ค้ามจะต้องไม่มีน้ำค้างแต่ถ้าหากว่ามีน้ำค้างคนนี้จะต้องไม่มีพี่ค้ามนะแม่
แม่
น้ำค้าง ไม่ได้เลย ไม่ได้จริงๆถ้าไม่มีน้ำค้างงานทั้งหมดที่กูรับไว้ คือ กูต้องคืนมัดจำเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหแล้วแม่มึงกินมัดจำมาสิบกว่าล้านแล้วอะคิดดูดิ
แล้วแล้วกูอยากจะบอกว่ามัดจำที่กูเอามาเนี่ยกูซื้อเอาผาดหมดไปแล้ว ไอ้ค้ามได้ยินชัดไหม ถ้ามีน้ำค้างก็ต้องไม่มีมึงถ้ามีมึงก็ไม่มีน้ำค้างกูจึงตัดสินใจเด็ดขาด
แม่ แม่แม่ไม่ลังเลเลยเหรอ
ไม่
แกนี่รัก
แม่ไม่คิดก่อนเลยเหรอ
กูคิดแล้วล่ะ
คิดแล้วนะ
กูว่ากูคิดดีด้วย
โอเค ชัดเจน
กูจะพูดคำนี้เป็นคำสุดท้ายแล้วมึงก็ฟังกู ทำไปไหนแล้ววะ มึงมาเยอะดิจะมาด่าให้ชัดๆไปเลย
ราคายังเท่าเดิมนะครับราคาเราไม่มีลดนะครับเรารับเท่าเดิม
เอ่อต้องต้องรับเท่าเดิมนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเอ่อ อะไรมึงไอ้นี่กูหันหันหลังไม่ได้เลย
จาม จามช่วงนี้อาจจะมีคนนินทาเยอะ
คือช่วง เดี๋ยวให้กูพูดก่อนดิ คือช่วงนี้นะคะยังไงก็กราบขอร้องพ่อแม่พี่น้องทุกท่านช่วยหางานกันเยอะๆนะคะเพราะมาจำที่ท่านให้มาประมาณสี่ล้านกว่าเนี่ยเราซื้อรถเอาผาดเงินสดไปแล้วนะคะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะนี่เออมันมัน
เขาต้องตบมือต้องยินดีไหมแกได้เอาผ่านเนี่ย
ไอ้ครับกูจะพูดกับมึงคำนี้เป็นคำสุดท้าย ถ้าบ้านนี้ มีมึงก็ไม่มีลูกกูแต่ในเมื่อกูเลือกน้ำค้างลูกกูก็ต้องไม่มีมึงนู่นประตูบ้านออกจากบ้านกูแล้วไปซะ
แม่
ไป กูก็ร้องลิเกเป็น
แม่
เป็นคำขาดจากแม่คล้อย
ถอยคำตัวมึงดำเหมือนควายลูกกู นี่คุณนายน้ำค้าง มึงไร้สกุล คุณจับกัง น้ำค้างมันต้องนั่งรถเก่ง น้ำค้างมันดี ราศีมันจับ มันไม่ ตกอับมันเอง เอาจากบ้านกูไป